สวัสดีค่ะ ชื่อศีลพิสุทธิเนตร ไตรรัตนบารมี ชื่อเล่นกุ้งนะคะ วันนี้เป็นการเข้าสู่การฝึกโปรแกรม ยี่สิบเอ็ด วันเป็นวันแรก วันที่หนึ่งนะคะ การบ้านในวันนี้ก็คือให้เขียนรายชื่อ ห้าสิบ รายชื่อลงไปในสมุด ก็ได้เขียนเรียบร้อยแล้วนะคะ ในเนี้ย ล้วนเป็นรายชื่อที่มีอิทธิพลในการดำเนินชีวิต ไม่ว่าจะเป็นกำลังใจหรือการบั่นทอนกำลังใจ รายชื่อในเนี้ยล้วน ดำรงอยู่ควบคู่กับชีวิตประจำวันของเรานะคะ แต่ว่า สิ่งที่ได้จากการเขียนรายชื่อนี้ลงไปก็คือ ได้รู้ว่า ไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์สิ่งของหรืออะไรเขาก็ดำรงอยู่ของเขาไปแบบนั้น เราก็ดำรงอยู่ของเราไปแบบนี้ ต่างคนต่างเดิน ต่างคนต่างมีชีวิต สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือควบคุมอารมณ์ของตัวเองให้เป็นปกติอยู่เสมอ ไม่ว่าจะมีอะไรมากระทบนะคะ ให้เราเป็นปกติ จะเป็นเรื่องเสียใจ จะเป็นเรื่องดีใจ เราจะไม่ฟูมฟาย หรือเราจะไม่รู้สึกว่า เสียใจจนเกินไป แล้วเราจะไม่รู้สึกว่าเราดีใจจนเกินไปนะคะ สิ่งที่ดำรงอยู่ควบคู่กับเราไป ไม่ ไม่ใช่แค่ ห้าสิบ รายชื่อ อาจจะเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นรายชื่อที่มีอยู่ในหัวของเราในแต่ละวันเนี่ย เราอย่าปล่อยให้สิ่งนี้มากระทบจิตใจนะคะ ให้เราดำเนินไป ด้วยความปกติในชีวิตของเรา ด้วยสติปัญญานะคะ มีแผนอะไรในชีวิตก็ให้วางไว้เป็นอย่างดี แล้วก็ดำเนินไปในแต่ละวันให้ลุล่วงวัตถุประสงค์ ว่าวันนี้เราจะทำอะไร ห้าสิบ รายชื่อเนี้ย ก็ เป็นทั้งแรงผลักดัน แล้วก็เป็นทั้งสิ่งที่บั่นทอนกำลังใจของเรา มันอยู่ที่ว่าเราจะเลือก ใช้ชีวิตควบคู่ไปยังไงนะคะ ถ้าเรารู้ตัวเอง รู้เรานะคะ รู้จิตใจตัวเอง ก็ไม่มีอะไรมาทำให้เราใจเสียนะคะ ทำใจให้ใสๆในแต่ละวัน เราก็จะเป็นคนที่โชคดีอยู่ตลอดเวลา ขอบคุณการบ้านในวันนี้นะคะ ที่ทำให้ทบทวน ทำให้มองเห็นสิ่งแวดล้อมสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเรา ให้เราระลึกอยู่เสมอ ว่าเรามีชีวิต ไปกับการ ควบคู่ไปกับอะไรบ้าง มีอะไรรอบตัวเราบ้าง ให้เรารู้จักขอบคุณสิ่งที่เรามีเยอะๆ เราจะเป็นคนที่มีความสุขง่าย ขอบคุณค่ะ สำหรับการบ้านวันนี้นะคะ